ลูกขอยอกรนมัสการเคารพแด่ท่านผู้มีพระคุณเคารพล้ำลึกบุพการีที่มีเกื้อหนุนในขออัญชุลีท่านมีพระคุณนอท่านได้การุณ ได้เลี้ยงเรามา
เคาร พบิดา มานอนของลูกเสียก่อนเป็นทิศเบื้องหน้า ท่านมีพระคุณได้กรุณา เลี้ยงลูกโตมา พระคุณมากมา
ลูกขอเคารพน้อมนบพ่อแม่
ย
มาช่วยดูแลตัวลูกเอาไว้ จะไปทำขวัญในงานใดๆขอให้มีชัย และมีโชคดี
ใครจะสอนฉันก็ต้องสู้มาลองกันดู สักสองสามปีฉันเชื่อคุณครูท่านเป็นผู้มีใจเอื้ออารีท่านให้วิชา
ครูอุปัชฌา ย์และท่านอาจารย์ท่านสอนให้มั่นในการศึกษา ประสาทประสิทธิ์ในวิทยาผมมีวิชาอยู่หลายประกา
ก็เพราะคุณครูท่านเป็นผู้ประสิทธิ์ท่านให้ความคิดฉันจนแตกฉานฉันมีความรู้เพราะครูอาจารย์แต่ว่าครูนั้นหรือก็มากมา
ร ครูพักลักจำที่นำสนองเอ่ย
ย
ครูพักลักจำที่นำสนองเป็นศิษย์ก็ต้องเคารพกราบไหว้ครูสอนครูสั่งครูนั่งบรรยายทั้งครูที่ให้ทั้งเวทและมนต์เอ
ครู่ศิ
ย
ลปินครูศิลปะขอคารวะ เอาไว้ยิ่งล้นท่านได้ประสิทธิ์ใจจิตเวทมนต์ท่านได้ฝึกฝนให้การวิชา
คุณครูอาจารย์นั้นมีอยู่สิบ จะขอยกหยิบ ขึ้นมากล่าวว่า ท่านได้ทำทานในด้านปัญญาให้การศึกษาแก่ลูกศิษย์อย่างดี
จะขอเคารพคุณไตรรัตน์พระคุณมีชัด ธรรมะกล่าวชี้พระคุณมากมายมีในบาลีพระคุณท่านมีอเนกอนันต์
รัตนตรัยเมื่อแปลไปแล้วก็เปรียบด้วยแก้วมีอยู่สามประการในศาสนานั้นมีมานานเราชาวพุทธนั้นเคารพบูชา
พระพุทธพระธรรมสามคือพระสงฆ์เป็นหลักขององค์พระศาสนา ท่านมีพระคุณได้กรุณา เราควรบูชาไว้เป็นประจำ
คุณพระพุทธเจ้ามีห้าสิบหก เป็นจอมไตรโลกทั่วภพ ทั้งสามท่านตรัสรู้เป็นผู้แนะนำยกเอาทางธรรมขึ้นมาแสดง
แต่พอจบ ครบไตรรัตน์เคารพกษัตริย์ผู้ครองสยามท่านเป็นประมุขทั่วทุกพระนามปกครองสยามแผ่นแคว้นแดนไทย
ท่านได้ปกครองแหลมทองเรานี้เงา ท่านได้ปกครองแหลมทองเรานี้ขอเถิดด้วยเกล้าพระคุณยิ่งใหญ่ไทยไม่ต้องขึ้นกับชาติใดๆไพรฟ้าหน้าใส อยู่สุขร่มเย็น
ที่เราเคยเห็นพระบารมีเคารพศักดิ์ศรีเอาไว้สูงเด่นประชาชาวไทยมีใจร่มเย็นที่เราได้เห็นปกป้องครองมา
ขอเถิดด้วยเกล้าพระบารมีที่ปกเกสีนปวงชนทั่วหน้า ก็เพราะพระองค์ทรงพระกรุณาต่อชาวประชาพระสงฆ์นิก
มีทศพิธและราชธรรมปกครองสยามไม่ให้เดือดร้อนประชาชาวไทยทั่วในนครถวายพระพรนมัสกา
ร พระชนมายุและบารมีขอจงเป็นที่
ร
ให้ยิ่งยืนนานพร้อมด้วยพระองค์ท่านทรงเกษมสำราญท่านเป็นมิ่งขวัญของเราชาวไทย
พระคุณที่ต่อจะขอเคารพคุณแม่โพสพ ที่น่าเลื่อมใส ชีพลูกยืนยง ดำรงอยู่ได้ก็เพราะอาศัยข้าวเลี้ยงชีพมา
พระคุณนั้นหนอจะขอเกินกล่าวมีอยู่สามสิบเก้าโบราณท่านว่า พระคุณของข้าวเลี้ยงเราโตมาช่วยเหลือชีวาปวงประชาชน
พระคุณที่ต่อจะขอบูชาคุณแม่คงคาคุณมีเหลือล้นทั้งอาบทั้งดื่มปาปลื้มกมลล้างหน้าเป็นต้นคุณมีแน่นอ
คุณแม่คงคารักษาเปลืองหายยามร้อนคราวใด
น
ก็คลายความร้อนคุณของอุทกนคู่โลกอุทรคุณมีแน่นอนยี่สิบประการ
คุณแม่ธรณีนั้นมีอยู่สิบ จะขอยกหยิบ เอามากล่าวขานได้ปลูกอาศัย ในแผ่นดินดานอยู่กันมานานได้อยู่สบา
อาศัยธรณีแผ่นดินที่อยู่ทุกน้ำทุกผู้ได้อยู่อาศัยคุณพระธรณีท่านมีมากมายก็อีกคุณพระพลายมีเจ็ดนะพอด
ย คุณพระพายได้ก็พือพัดคือให้อากาศในสถานที่
ี
หายใจออกเข้า ให้เราอย่างดีก็เพราะลมมีพัดไปพัดมา
คุณ พระเพลิงท่านว่ามีหกต่างก็ช่วยโลกจะยกขึ้นว่า อาหารทั้งหลายที่ได้สุขมาก็สาเหตุเพราะว่าเราต้องใช้ไฟเอ
ก็ยังเป็นแหล่งให้แสงสว่างพอได
่ย แม่ลำสวยซะด้วย
้ประทังความมืดเอาไว้ คุณดินคุณน้ำคุณลมคุณไฟ เขา รบกราบไหว้ ทุกวัน ทุกคืน